Honda Nova Dash หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ Modify ไม่จำกัดราชาท่อข้าง เขาจะคว้าแชมป์กลับไปในสนามสุดท้ายนี้ได้หรือเปล่า
ทุกอย่างอยู่ครบ เสื้อสูบก็ยังอยู่ดี สุรุธมงคลครับ หกสิบฟุต หนึ่งจุดสามหกห้า เอาแล้วแบบนี้ชิบหายฉายที่ไหนชิบหายฉายที่บุรีรัมย์เลยเวลานี้ หกจุดหนึ่ง
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในงาน เอ็น จี โอ Superfest สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นสนามสิ้นปีละ ฤดูกาลสุดท้ายของปีนี้ สนามสุดท้ายซึ่งเราอยู่กันที่สนามบุรีรัมย์ Dragster Track เรียกได้ว่าสนามนี้เป็นสนามพันเมตร ก็มีตั้งแต่ สองร้อยหนึ่ง เมตร สี่ร้อยสอง เมตร แล้วก็พันเมตรนะครับ ก็วันนี้เราจะพาไปชมในรุ่น Honda Nova Dash หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ Modify ไม่จำกัดหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Open สอง จังหวะ ก็จะเป็นถ้าช่าง ก็มีราชาท่อข้าง เป็นที่น่าสนใจเลยว่าเขาจะคว้าแชมป์กลับไปในสนามสุดท้ายนี้ได้หรือเปล่า หรือแชมป์ประจำปีของปีนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาเป็นแชมป์มาแล้วหลายสมัย หรือเป็นแชมป์มาแล้วหลายสนามโคราชก็เป็นแชมป์มาแล้ว นี่คือสนามสุดท้ายดูว่า เขาจะได้แชมป์ติดมือกลับไปหรือเปล่า เราไปติดตามชมกันไป
เริ่มทำการ qualify ครับไม่รีไม่รอครับ โอ้แล้วเจอใครไม่เจอครับ กระดูกชิ้นโตครับดูท่าขี่ดูทรงนี่รู้เลยบอลนครนายกบอลบ้านนาครับ กฤษณชัยเย็นสบาย รถแข่งหมายเลขสองห้าสามน้องเบน
มาแล้วฮะสองห้าสามครับบอลนครนายกครับช่างโชคสุขุมวิท หกสองครับ อาร์ ซี วาย ทีม
รวยเจริญยนต์เอาแล้วนี่ละราชาดูเอาไว้ออกดี
มีรุ้น
เปิดหัวมาเลยครับไม่ได้เกรงกลัวราชาไม่ได้เกรงกลัวบารมีเลยว่าได้แชมป์มากี่สนาม แต่ช่างโชคมาแบบนี้บอกเลยว่านานๆออกมาทีเนี่ยกระดูกชิ้นโตพูดได้คำเดียวเลยว่า ไม่พร้อมไม่มาแน่นอนครับและใครเป็นใครไปไม่ได้จ็อกกี้คู่บุญ จ็อกกี้คู่ใจในบอลนครนายกบอลบ้านนา มาดูที่เวลาลันนี้ครับร้อยโล สวยสดงดงามครับหกสิบฟุต หนึ่งจุดสี่สามเจ็ด ครับบอลนครนายกในรันนี้ครับโชคโชคโชคมาแล้วจ้า หกจุดสองศูนย์สอง ครับ
สวัสดีครับวันนี้ลุงเอ็กซ์มีของมาแนะนำสำหรับชาวเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่อยากอัปเกรดระบบเบรกให้ขึ้นไปอีกขั้น เอส เอฟ เอ็กซ์ C D สองร้อยยี่สิบ ตัวนี้ไม่ธรรมดาผลิตจากวัสดุ เอส ยู เอส สี่หนึ่งศูนย์ แข็งแกร่งทนความร้อนได้สูงปรี๊ดขับขี่มันแค่ไหนก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเบรกเฟรดผ่านการทดสอบที่ เอ็ม เทค ศูนย์วัสดุแห่งประเทศไทยรับรองคุณภาพมาตรฐานระดับโลกจานใบในก็ใช้วัสดุ เอส ยู เอส สี่หนึ่งศูนย์ รูเยอะๆแบบนี้นี่แหละการระบายความร้อนแบบขั้นเทพเบรกหนักๆก็หายห่วงหมุดพิเศษแข็งแรงทนทานเบรกได้นุ่มนวลมั่นใจทุกสถานการณ์จานเบรกน้ำหนักเบาช่วยให้การขับขี่คล่องตัวขึ้นจานเบรก เอส เอฟ เอ็กซ์ ลุงว่าคุ้มค่าเบรกดีเบรกนุ่มเบรกมั่นใจ ใครที่กำลังมองหาจานเบรกเทพๆอย่าลืมไปลองกันดูนะครับ
ไหวไหมราชารันแรก ติดเครื่องแล้ว ทุกอย่างอยู่ครบ เสื้อสูบก็ยังอยู่ดี คอเหวี่ยงก็ยังไม่ไปไหน
ห้า
มาดูรันแรกครับ นี่แหละ ช่างคูณครับราชาท่อข้างสำราญมอเตอร์สปอร์ตกับท่า ที่ชินตา ก้มลงไปมอง ดูความละเอียดของตัวขี่ระดับต้นซาเล้งครับรันนี้รันแรกครับ หกจุดฟุต หนึ่งจุดสี่สามสอง ครับถือว่าไม่เร็วเลยทีเดียวครับหนึ่งร้อยเมตร สามจุดเก้า หกจุดสองหนึ่งหนึ่ง ครับอันดับสองครับแล้วก็ขึ้นมาเก้าหัวเก้าหัวแม่
ในรุ่นนี้เนี่ยโอ้โหต้นซาเล้งครับสุรวุฒิเทศมงคลครับ ฉายหน่อยฮะ
ชั้นหนึ่งวัฒนานครครับ
สองห้าสองครับช่างหนึ่งวัฒนานคร รันแรกของเขาครับช่างหนึ่งครับ ขี่โดยต้นซาเล้ง
เต้นซาลง
ต้นซาเล้ง
เต้นแล้วก็เต้นซาลง
ต้นแล้วก็ต้นซาเล้งครับ
อ่า วันนี้มึงค่อยดูมีชีวิตชีวาหน่อยนะ
เมื่อวานเกรงมากผมตื่นเต้นมากเลย
เมื่อวานกูนึกว่ามึงซิมเคลื่อนนะกูดู
ปกติผมจะเจอแต่ เมื่อวานปกติผมจะเจอแต่ลูกฟุตบอลเนี่ยพี่โน้ต
เออ
พอมาเจอสนามแข่งรถรู้สึกตื่นเต้น
มาดูรันนี้ครับเต้นซาลง
ต้นซาเล้ง
<laughs>
เดี๋ยวเขาก็ลงมาเต้นหรอกพี่โน้ต <laughs>
สุรุธมงคลครับช่างหนึ่งวัฒนานกรครับ หกจุดฟุต หนึ่งจุดสี่หกแปด ครับแหมน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดสาม นะน้องเบน หกจุดห้าศูนย์สี่ เลยครับ
ลันแรกครับ หกจุดห้าศูนย์สี่ ครับสำหรับทางด้านช่างหนึ่งวัฒนานครครับ
ไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับเอารถตัวเองออกมาวิ่งได้เลยนะครับ อีกหนึ่งคันครับช่างหนึ่งวัฒนานครครับต้นซาเล้งครับทะลุทัพมงคล qualify ครับ run แรกคันสุดท้าย ในรุ่นของมหาคิงร้อยโล อ่าสองจังหวะร้อยโล
สองห้าสี่ครับวัฒนานครนะ ต้นซาเล้งครับ ช่างหนึ่งครับอีกหนึ่งคันครับ
เรียบร้อยครับ ออกไปแบบนี้ฮะ เติมไม่ทันครับคันเร่งมันช่างห่อเหี่ยวซะเหลือเกิน ทางตาดูออกมาเห็นไหมไม่มีตาขาวเลยมีแต่ตาดำล้วนๆไม่แน่จริงไม่มาหรอก
อ่า
ช่างคุณ รันสุดท้ายแล้วนะ ไม่มีสามรันเหมือนสนามอื่นนะ รันนะรันนะอ่า
เอาละฮะช่างคูณบอกว่าให้จับตามองให้ดีๆครับลันแรกครับวิ่งไว้ครับ หกจุดสองหนึ่งหนึ่ง ครับ
อันดับสองยังไม่เป็นทางการครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับและนี่จะเป็นรันสุดท้ายในการ
ถ้าจะ
qualify ในการจัดอันดับของเขาครับสำราญมอเตอร์สปอร์ตช่างคูณราชาท่อข้าง ออกดี
มีรุ้นครับ
เปิดหน้ายางไปที่เรียบร้อยครับ เวลาที่ต้องทำลายนะครับ หกจุดสองศูนย์สอง เพื่อที่จะกลับมายึดตำแหน่งจ่าฝูง เอาง่ายๆ มีแค่ช้อยเดียวเท่านั้นครับ หกจุดสองหนึ่งหนึ่ง ไม่เพียงพอครับสำหรับรันนี้ครับราชาท่อข้าง สุรุธรรมมงคลครับ หกสิบฟุต หนึ่งจุดสามหกห้า เอาแล้วแบบนี้ชิบหายฉายที่ไหนชิบหายฉายที่บุรีรัมย์เลยเวลานี้ หกจุดหนึ่ง หกจุดหนึ่ง ครับเอาแล้วแบบนี้ หกจุดหนึ่งสามหนึ่ง ครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ แล้วก็ต้องออกมาแล้วครับกฤษณชัยเย็นสบายครับช่างโชคบอลนครนายกครับท้ายซาฮาเอสพันลงกึ่งรวยเจริญยนต์ปิ่นเกล้า ตกไปอยู่อันดับสองแล้ว อยู่ที่รันนี้ครับตัวแปร อยู่ที่รันนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง จะดับฝันราชาหรือไม่ครับสำหรับบอลนครนายกบอลบ้านนา เวลาที่ต้องทำลายครับ หกจุดหนึ่งสามหนึ่ง นะบอลนครนายก หัวหาดมันมีแค่ที่เดียวเว้ยน้องเบน
ครับผม
อันดับหนึ่งมันก็มีที่เดียว
อ่า
รันแรกครับ หกจุดสองศูนย์สอง ครับตอนนี้ไม่เพียงพอแล้ว ยึดหัวหาดไว้ไม่ได้แล้วตอนนี้ อยู่ที่รันนี้ครับ สุขุมวิทหรือ ปราจีนบุรี ออกไปแบบสวยสดงดงามครับเอาละไว้เอาละว่า หกสิบหนึ่งจุดสามเจ็ดสี่ ครับดูเวลาปลายเส้นสำหรับบอลนครนายกครับ หกจุด ยกคันเร่งไปเป็นที่เรียบร้อยครับ หกจุดแปดแปดเก้า เอาละครับแบบนี้แบเบอร์เลยครับ แบบนี้แบเบอร์เลยครับ ราชา พังงาที่บุรีรัมย์ ฝั่งโซนอีสานนี่จะเป็นโซนของเขาจริงๆนะเนี่ย
อ่า
โอ้นึกว่าจะแรงที่แค่โคราช
ครับ
โอ้วันนี้ ให้พี่ๆน้องๆชาวบุรีรัมย์ได้เลยว่า ของจริงของแท้เป็นยังไง
ของแท้
ของแท้แท้ว่า มาดูรันนี้ครับ ช่างหนึ่งวัฒนานกรครับต้นซาเล้งฮะ
เอาละฮะสองห้าสองครับ ช่างหนึ่งวัฒนา ออกไปแล้วครับ มาดูฮะ เป็นยังไงครับ แล้วก็ หกจุดสี่สามศูนย์ ครับไม่เพียงพอครับพี่โน้ต
อ่ะเชิญครับรันสุดท้ายครับของรุ่นนี้แล้วก็เป็นคันสุดท้ายของรุ่นนี้ครับ ช่างหนึ่งวัฒนานกรอีกหนึ่งคันครับ สุรุทัพมงคลครับ ของดีคู่บ้านเมืองแปดริ้วของดีคู่บ้านศรีมหาโพธิ์ ไม่ธรรมดา นี่ขนาดส่งฟ้าคำลนมาคันเดียวนะถ้าฟ้าคำรามมาด้วยจะขนาดไหน เออทีหลังเอามาคันเดียวพอหัวไม่ปวดดี <laughs> เฮ้ยแบบนี้สปอนเซอร์เห็นแล้วเซ็นยาวเซ็นยาว ช่างคูณ หลังสุดท้ายครับช่างหนึ่งวัฒนานครครับต้มซาเล้งครับ นี่แหละฮะรถมีปัญหาครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับแชมป์อยู่ในทีมเดียวกันครับช่างคูณ ช่างคูณ โอซุกะแจ้งมาแล้วนะครับว่า หลังจากจบสนามนี้เอาไปสิบสองเดือนเลย
ทุกสนามไม่ต้องถาม we are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we are killing this shit King Brad we are killing this shit King Brad we are killing this shit.